นี่ครับเห็ดอยู่เชียงใหม่เขาครับนี่
อ๋อ
ปาด ดอกใหญ่แห้งครับผม อุ
อุ้ย
้ย
สุ่มไงเลยครับผม
อีพออีเมียเห็ด
สามปีดอกครับผมปีเบาสามปีก็มีอีก
ไหน ข้างใต้บ่
กำลังพ่นดินไหมไหม
อุ้ยกำลังพ่นดินขึ้นมาเลยครับนี่
อืม
โอ้ ยสาขา
นั่นนี่ อันนี้กับบอลครับผม
นี่ครับ ไปสิไปเถอะ อืมตัวละจุ่มครับ อืม
คนไม่เนาะเอาแห้งครับผม
เมียนเม็ดหน่อยก็มีเนี่ยเม็ดหน่อยเพิ่นครับ
ยอดแต่ยอดมาทั้งสองบาครับผม <laughs> สองบาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุบุทุกคนครับผมมาพอกับสองบ่าวอยู่เทิงดอยแหละครับผมมื้อนี้
แมนครับผมวันนี้สองบาวผ้าเปลี่ยน ดอยเปลี่ยนพิกัดใหม่เนาะ
แมนครับผม
มาซ่อมเบิงดอยทางอื่นครับผมแต่ว่าอยู่ยังอยู่ในเขตจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
แมนครับผม แมนครับ
ครับผม
เห็นพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเก็บมาแต่ดอยนี่นะครับผมเนี่ยลงไปพูละเข่งพูละเข่งเลยครับผม
แม่นครับผมได้ย่างหลายเนาะบ้าเนาะ
สอง แมนครับมีแต่ดอกงามๆครับจุ่มมีแต่จุ่มใหญ่ๆครับผม
ครับผม
ไปครับผมมื้อนี้ไปลุ้นกับสองบ่าวครับว่าสิมาไม่ได้ครับผมมื้อนี้
ไปบรอสาครับผมไปลุ้นเบิ่งกับสองบาวเลยครับ ดอกแรกแห่งหมาทั้งสองบาวมื้อนี้ครับผม
ตะไคร้ครับ
งามครับ ยังได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับผมไปย่างหอมๆครับ
ดอกนึงครับผม
อืม
เห็นเรื่อยๆอยู่เนาะ
เนียนครับ ปวกตาบครับ อย่างมาไกลเติบเนาะ
แม่นครับผมเป็นเจ้าเงียบๆเลยครับ
มาสำรวจปลาไว้ครับ เห็นปะ อู้ดานนี้กระดานใหญ่ๆเนาะ
ว่าเพิ่นได้หลายเนาะ ยังยังตกเหลืออยู่ครับผม
แม่นครับยังซูมดีอยู่เนาะ ดอกนึงไหม อย่าเศร้าที่ระเบา บอกเจ้าหรือบอกเจ้าของบุล่ะ
เจ้าละ
เอาดอกพี่ก็ ถึงบ้านเธอนี่เห็นไปเรื่อยจ้ะหรอ
อีกแล้ว พุ่นอีกดอกนึงพุ่นดอกนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
ทำเจียวครับ
อย่างแล้วครับ ดอกนึงมาคุ้นอีกดอกนึง
พี่แมนนั่นนั่นดอกนึง
ใส่ ใช่หรือเปล่า
นี่นี่นั่นข้างใต้ใบไม้
อ๋อ
เนี่ยจุ่มก่อน
อืม
อืม
เจ้านี่กระจูมโอ้ยนี่ได้ดอกนึง
แมนเอาจุ่มก่อน
ป้า อู้ดานนี่พ่อหลายอยู่ครับนี่ ดอกแข็งอยู่ครับ
แม่นครับ นี่แม่นบ่
เมียน
เอ้า ถ้าคุณมีบ่
นี่ดอกนึง อืม มันพุ่งกับบานงามจริงล่ะ
แม่นครับ ใช่ละ นี่เด้ยังขาวๆ
ไหน แม่ให้ดิน เป็นนางสาว
ใช่บ่
อืมได้อยู่ดิ อืม อืมตัวละจุ่มครับ บ่แพ้น้ำพูนเลยเนาะ
แม่นครับ ได้ละ โอ้ทวัง
อืม ทองขาวๆด้วยครับสองมาเอา
มาแต่ไม่ก็ หมานเติบนี่เนาะ
นี่
ขนาดมาที่สวยแล้วก็
ยางรถแตก
<laughs> ยางรถแตกครับผม
กว่าจะได้ขึ้นป้าเกือบบ่ายโมงแล้วครับผม
ครับ ใส่
พี่ไม่ค่อยพี่
ยังเหลืออยู่ติ
อุ้ย บอกไง ว่าแต่น้ำพุดอกไงอยู่เชียงใหม่กับไงที่กันมาเบิ่งพี่
โอ้
นี่ไง
ย
อุ้ย นี่ครับเห็ดอยู่เชียงใหม่เขาครับนี่
อ๋อ
อาด ดอกใหญ่แห้งครับผม
อุ
อุ้ย
ย้ สุดยังไงได้ครับผม
อีพออีเมียเห็ด นี่ครับปาด อุ้ยหอมแห้ง
สามปีดอกครับผมปีเบาสามปีนี้อีก
ข้างใต้บ่
กำลังพ่นดินไหมไหม
อุ้ยกำลังพ่นดินขึ้นมาเลยครับนี่
อืม
โอ้ ยสาขา
นั่นนี่ มันอยู่บ่อนครับผม
นี่ครับ นั่งเลยบอกว่า
ได้พ่นใหญ่แล้วครับผม
ไม่รู้จะว่าไม่ปนนะ <laughs> ขาขาเห็ดครับ
เห็นบ่ข้อมูลได้บ่
ไป
เอาเป็นพ่อเป็นหมกได้บ่
โอ้โหระวังเด้อ
โอ้ ย
ก่อนเห็นไหม อุ้ยดอกยังแข็งอยู่นี่
ไปเลย
เอาไปย่างครับ
จี้จี้เลย <laughs> จักดอกเกาะ ยางไปเบิ่งกับบ่าวต้นครับผม แต่กะ
มีแต่สีแบบใหญ่ๆเลย นี่พี่โอ้ย ผมมาแต่เช้าก็นี่สิได้หลายอยู่ครับผม
นี่ครับ
ไปไปเด้อ อืม
นั่งคนไม่เนาะเอาแห้งครับผม
เมียนเม็ดหน่อยก็มีเนี่ยเม็ดหน่อยเพิ่นครับ กำลังงะครับ
พวกตาดวงไงครับ
อุ้ย ขาเพื่อนหนึ่งจ๋อครับ นี่แต่แต่ดอก
ครับยางลงกับสองบาวครับผมมื้อนี้มาสำรวจดอยไม้ครับผม เพิ่นได้มาบักหลายหนูสิพาไปเบิ่งครับผม
มาเห็ดจะมาขายเป็นหมูจะไฟครับผมเจ้า
ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดครับผมมันได้มาหลายส่ำใด เพราะว่าสองบาวมาอุดหนุนเพิ่นเนาะเพื่อสิส่งให้พี่น้องครับผม เพิ่นได้ผู้เดียวประมาณยี่สิบกิโลครับผม
เก้ากลัวเกือบสามสิบโลครับผม
บางมื้อกะหกสิบกิโลเนาะ
แม่นครับ
สองบาวก็มาสำรวจดอยเบิ่งครับผม เพราะว่า ยางรถสองเบา <laughs> แตกครับผมก็เลยเขาป่าสวยครับผม
ถึงหอดเครื่องหลังดอยนี่บ่ายโมงครับผม
ถ้า ครับ
ไม่ได้ยอดหมานครับก็ถือว่าหมานอยู่ดิ
เดี๋ยวก็ คอยไปปิดอยู่พุ่น เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมเห็ดน้ำครับผมว่างามส่ำใด
เวลาหา เวลาหาชั่วโมงเดียวเนาะ
มีทั้งบานทั้งจูบเนาะ
แม่น
ถ้ามีน้องท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาก็ได้ครับผม
เฮ็ดปวกกาบ
ใส่
โอ้มันขึ้นมาได้มันไม่ได้หรอเปล่า
แม่นบ่ ได้เอ้น่ะ
นี่ไง
บ่ได้บ่
อืมอืมไปเป็นเสือจ้ะ
เน่า แม่น สองบาทสียางลงเหรอครับผม วันนี้เอาสั้นนี้ก่อนเนาะ
อืม
ติดต่อมาได้ครับผมศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สอง หก สอง ห้า สี่ครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับผม
เบอร์โทรนี่ แมนครับผม
แล้วก็ไลน์ทางการเด้อครับผมที่ขึ้นไว้ใต้คลิปครับผม ของเรามีสองไลน์ครับ ยางน้ำสองพันครับผม
ยางขึ้นมาบันไดเลยแต่ยางลงขาจะดื้อๆๆท่านได้จังเนาะ
ก็ถือว่ามันเติบอยู่เนาะซึ่งกระตาอยู่
เมียนหุ่นตอนเท้าขึ้นไหมบอก
แม่นบ่
เมียนทั้งหุ่น
จำทางได้บ่
ได้เขาต้องทำทำป้องนั่นไป ว่างเด้อ ที่หอดเห็ดกอแดงไปดิ
แม่น
เดี๋ยวไปดิ
แต่ว่าสิออกเป็นบางหุ่มมั้งเบา
อืม ทุกกอก็ใส่ว่าสิหลายเนาะกับห่างๆกับผมโดนพอต้นนึง เขาอยากจะคุย
นี่ไง ทางหุ่นก็ไปได้อีกเนาะ
ไปได้เรื่อยๆครับผมดอยมันต่อกันไปเลย
สองบาวต้องมีลวกเห็ดครับผมก็เลย เป่าลงมาครับพวก สันก็สิได้เห็ดหลายอยู่ครับผม
อะไรเนี่ย
เห็ดหยัง ก็ได้
โมเมน เห็ดเป็นบุ คุณเด็ก ผมว่า
ไปสิฮอดแล้วครับผมเอื้อยก็ไปถ่ายรถเนาะ
เมียนลงมาหรือบ่บุ
ย่างย่างหาเบิ่งทางผีก่อนบ่าเดี๋ยวเราค่อยออกไป
คือบ่
ให้พี่น้องเบิ่งปลากันจะเข้า ต้นนี้เป็นตะมี แต่ตอนนี้มีให้ปวกหลายเนาะ
อืม ไม่ใช่ต้น
นี่แถวนี้ ตัวนี้หอดพื้นลาบแล้วครับผม นี่ปะ
อืม ไม้หนึ่ง
อ่ะข้างล่างครับ อ่าหอดทางออกแล้วครับ อ่ะสิพาไปเบิ่งเห็ดน้ำสองบาวครับผมยางนับมากครับ อย่าเพิ่งกดเลื่อนผ่านด้วยครับผม
เนา
แถวนี้ก็ออกเนาะ
อ๋อ แดดก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ
ครับ
อืม มันจะเห็นอันนี้ออกครับ
เห็นนะให้ปวกบ่ นี่ให้ตองผมนี่เนาะเอางั้นเนี่ยเอาเบิดอยู่บ่เนาะ
อืม ต้องห้อง
นี่ไข่พร้อมครับผม
อืมเอาไปแล้ว
เห็ดกออยู่หน้าบ้าน
อืม
เอา
อีกสองดอกป่ะ
เอาพี่ก่อน เอา เอาวิแคมทางเลยครับผม
นี่ไง
โหดเนาะ
สายข้าจะออก
บ้านเขาก็มีเนี่ย
มีอยู่ขันไปในป่า ทางทางงาน
ยอดแต่ยอดมันทั้งสองบาทครับผม <laughs> อันนี้มาอุดหนุนเฮ็ดพี่น้องที่เป็นหามาได้เนาะ
แมนครับผม
นี่ผัวเมียได้ครับผมนี่
สองคนครับนี่
เพิ่นเฮ็ดเห็นงามแห้งเนาะก็เลยสนใจครับผมเอาไปส่งให้พี่น้องครับ
แมนครับ นี่ จูมเพิ่น
นี่จุ่มครับผม
ทั้งจูมทั้งบานครับโอ้ย
เนาะ
จูมไม่ได้จูมงามๆ
นี่นะครับผม
เพิ่นล่างให้เรียบร้อยครับผม
ครับ พี่บ่าวเอาขึ้นมาพี่
อ่าแม่
แล้วก็ตากแห้งเนาะ
แมนตากร่มไว้บริตากแดดด้วยครับนี่
โอ้ย เออมันหมาดเลยครับผม
แมนตากร่ม
นี่
เพิ่งแห้งครับ
บานกับบานงามเนาะ
แมน
ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจจังไดเบา
สนใจโทรมาได้ครับผมศูนย์เก้าห้าห้าหนึ่งสองหกสองห้าสี่ครับ ศูนย์เก้าห้าห้าหนึ่งสองหกสองห้าสี่เบอร์โทรนี่สามารถแอดไลน์ได้เด้อครับผม
นี่ครับผมโอ้ยเห็นงามๆเนาะ
ง่ายไหม
นี่ครับผมแล้วก็สองบาวมีไลน์เป็นทางการ
แมนครับผม
ไลน์ Official เนาะที่ขึ้นไว้ใต้คลิปครับผม
ครับ แมนครับผม
คุณนะโอ้ยผู้ใดได้ไปนี่ งามคักเด้อครับผม
แมนครับผมหลายครั้งหลายแน่เนาะ
ครับ นี่เสียไปลวกไปย่างเนี่ยเนาะ
อืมสองคนผัวเมียที่ละ
แมนครับ
เพิ่นได้มือละสามสิบโลเนาะ
นี่นี่เพิ่นว่าหน่อยครับผม
แมนครับ
ครับ
นี่ผมสองเบาขึ้นไปบนโดนได้ครับนี่
อืมถือว่าหมานอยู่เนาะ
นี่ขึ้นหอดปลาหอดเทิงหลังผู้กับใบโม่งแล้วครับผม
ครับผม
นี่
โอ้ยจุ่มใหญ่เนาะ
จุ่มเห็ดพี่
ครับผมกะสีปะปนกันไปเนาะพี่น้องสั่งดอกจุ่มครับผม
อุ้ยเบิ่งไง เมนครับผม
ตอนนี้ผู้ใดมักลวกกะสิลวกให้ครับผมผู้ใดมักย่างกะสิย่างให้ครับผมตามออเดอร์เนาะ
เพื่อมักย่าง เมนครับ เมนครับผม
ครับผม นี่ครับผม
จุ่มยังแห้ง
หากสนใจทักสองบาวมาเลยครับผมวันนี้สองบาวกะหมานซ้ำนี้ครับผม
เมนครับ
ครับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่เดินทางกับสองบ่าวครับผมไปทั่วทิศทั่วแดนเนาะ
ครับผม
ครับกดไลค์กดแชร์พูดคุยคอมเมนต์กับสองบ่าวครับผม
แมนครับ
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
พี่ครับผู้ใดสนใจอย่าลืมเด้อครับผม
ทักกันมาครับผมเต็มโต๊ะเลยครับผม